โอ้ยตกใจ
อุ้ย
ตกใจอ่ะ กูยิงพวกมองไปนัดหนึ่ง
มาเป็นหมู
ไม่ได้ฝึกเลย
สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ A.zabu นะครับ
ช่วยดูด้วย
เออเออ
ตอนหน้าขออยู่สีแดงได้ปะอู๋
ได้ครับ
เราเราจะทวงไปเราอยากเล่น
เยกี้
เออคือว่าผมก็ยังไม่ได้ฝึกเลยนะครับ ว่าเพิ่งมาเล่นเนี่ยก็ยังไม่ได้อะไรมาก แล้วผมไม่ได้
นี่ตอนนั้น
ผมไม่ได้เล่นมาเลยตั้งแต่วันที่สองครับ วันนี้ก็วันที่หกห้าเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
ตอนหน้าเล่นไม่พุ่งดีกว่า ไม่เอาอ่ะมีนี้นี่แหละ
ประมาณนี้เนี่ย
มีนี้ที่สุดแหละ
โอเคมา
เพราะว่ามันเดินเร็วดีฟันเร็วด้วย
สวัสดีครับ
ชอบด้วยตอนมันควงอ่ะ
มาสั้นว่ะ
วิ่งเลย
โอ้ น่าสงสารเด็กน้อย
ยาว
มีแต่คนมายาว
ที่อยู่ตรงนี้ ที่อยู่ตรงนี้ ฉันอยู่ตรงนี้ไง
โอ้นายก็จะมา
บายบายจ้ะ
ช่วยแล้ว
อุ๊ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยเราเปิดเฮ้ยเราเปิดฝั่งนู้นหมดเลยเราจะไหวเหรอ
เป็นการตายที่น่าสมเพชมากไม่โดนต่อยหลัง โอ้ย แม่เอ๋ย บูม
Bomb has been planted.
ว้าวเดี๋ยวเรากู้เองเรามีกู้ไว้อยู่
เอ้ย ดูดิ ตัวละครต้นดูดีนะเนี่ย ก็คือตัวละครทุนนี่แหละ
เฮ้ยต้นเดี๋ยวกู้เอง
ตอนแล้วเหรอซิต้น นั่นแหละ มาข้างนอกแล้วไปกู้ดิแอะ
ต้นไปฟันเลยกู้เอง
แต่ตัวนี้สาหัสแล้ว
เร็วๆรีบกู้ เร็วๆรีบกู้
Bomb defused.
โอเค
อ๋อทำไมไม่มีกู้ไปแล้วอ่ะเฮ้ย
เออ
เฮ้ยใช้บ้างใช้บ้างอาปูอาปู
มาเล่นมาเล่น มาเล่นก็เหมือนมาแบบมา
เออ
มาโชว์ไก่อะ มาเล่นเหมือนมาโชว์ไก่
เขาเรียกเขาเรียกว่า
มาโชว์เกียนครับ
เรียกว่าทีมทีมมิดพุงครับทีม
อู
โชว์เกลียนเกลีย
มิดพุง
้
นไก่ ไก่ โอ้โหระเบิด
แม่
ไม่เอา ไม่ชอบระเบิด อันนี้อะไรเนี่ย
ไปสั้นด้วยสั้น
เออนนเขาก็เล่นมีดบินเหมือนกันคน
มันดูสวยงาม เอามันหายวะ
เขาก็เขาก็เล่น
หนึ่ง
เจ้าอย่าใช้
เราก็เล่น
ผมรู้สึกไม่ได้เล่น
มีดปาข้า
สังเกตว่า
เขาก็
มีนานฉันไม่
quest ผมยัง
เล่น
พูดเลย
ไม่เสร็จ อะไรฟัสซุ่มซิงเหรอ
เออ
แต่แต่สมน้ำหน้าเลยฆ่าไม่ได้
<laughs>
ฟันเอาก็ได้โด
Bomb has been planted.
รู้สึกว่าตัวเองโชว์กากว่ะ เฮ้ยเขามีกูเลยเอาเอาเบียบีบี
ขอขอขอ
บีบีไปแล้วบี
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ขอลูกขอกู้ได้ป่ะเราอยากรู้ว่ามันยังใช้ได้อยู่ป่ะกู้เร็วอะแป๊บนึงนะ เมื่อกี้กู้ไม่ติด
เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อน
หามันก่อนเถอะ
ไอ้หลังนาย
บีบีบี
ฟันฟิวไอ้ไอ้นายนายหลังนายอ่ะนายนายนายหลบ ชื่อนายนายเรียกนายอุ้ย
อ๋อเร็วแล้วเร็วแล้ว
บอส
เอ็ม เจ็ดชนะทุกมีด
นี่เร็วไหม
Bomb defused.
นี่นี่ถือว่าเร็วไหม
เร็วอยู่
ก็เร็วนะ แล้วคนอื่นนี่หายหัวไปไหนเนี่ยฝั่งมันอะ
เร็วเร็ว
Success.
โอ้แต่เมื่อกี้ช้ากว่านี้อีกอะ
โห มันเล่นเหมือนมาโชว์กากเลยกูอะ โถไก่จังไก่น้อย
อืมใช้มีคู่กระดูกแล้วใช้มีคู่กระดูกแล้วตอนนี้
ใช้มีดปาเหมือนเดิมแล้ว
แล้วมีคู่กระดูกนี่มันดีปะวะ
มีคู่กระดูกนี่มันดี
มีดบิน
มีคู่กระดูกนี่มันดี
ต้นไหวเหรอต้น ถ้าต้นตายนี่เงิบนะ
เออเติ้ลถ้าเติ้ลตายเงียบเลยนะ
โอ้ระเบิดอะระเบิด
ไม่จะหมด
ระเบิดอะระเบิด โอ้ นั่นอะไรนะ
ว้ายเดินไปหาระเบิด
มีดเล่นดีกว่าเออใช้ไก่
ไอ้ควายเดินเข้าหาระเบิด
เออ
มาไม่ใช้มีดบินแล้วแม่งเกรียนไป
เออ
ใช้มีด
โอเคโอเค
ใช้
ปั๊มเบะดี
เฮ้ยใช้ไม่เป็นทั้งทีมเลยมั้ง
โอ้เปลี่ยนไม่ทันว่ะ
เขาเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเขาโปเขาโปเขาโปปั๊มไก่
เหมือนปั๊มไก่เลยวะ
โปรฟันไม่ไกลเหรอโปรฟันไม่ไกล
ดูยศเพชรแต่ละตัวเดียวโคตรกากอะ
เออ
หมายถึงกูใช่ไหม
ไม่ใช่เหมือนฝั่งโน้นอะฝั่งโน้นอะ
เขาโคตรกากเลย
กูเข้าไม่ได้สักตัวเลยหมายถึงกูใช่ไหม
เฮ้ย
นี่
โยนเบะได้
โอ้เราเข้าลงกำแพงไม่ทัน
นี่นะ ได้แล้วหนึ่งตัว
เมื่อกี้ลง
หลังเลยต้นหลังเลย
ฮ่าฮ่าเอาเย่
ไอ้
เออ
กูได้ค่าแล้วหนึ่งตัว
เขาเรียกว่าปั๊มไก่
ไปเรื่อย
รู้สึกดีใจเลย
ปั๊มไก่ปั๊มไก่ ทำไมไก่เดี๋ยวนี้มันยศเพชรมันเพชรขึ้นกันแล้ววะเนี่ยทำไมไก่เดี๋ยวนี้ ไก่เดี๋ยวนี้เก่งเนอะยศเพชรละ
ไม่มีแต่ยศสูงกว่ากู ยกเว้น ไอ้สองเพชรสูงกว่ากู
ฮานี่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  I hate you
เออ
มีเธอคนเดียว
มีไก่ไก่
เฮ้ย
ถูกใจเป๊ะ
ปั๊มไก่จังวะ
ไม่ได้เล่นมีดหลายวันนะเนี่ย
เออเติ้ลมา เติ้ลมาลาด
ต้นอย่าแย่
ไปโดดแทนหนึ่งตัว
อุตส่าห์ไล่มันอุตส่าห์ฟันมันเอ้ยไม่โดนนี่หว่า
เออวางเอ
แล้วจะบอกว่าฟันมันได้ไง
อ่าไม่ใช่ไปบีไปบี เดิน
วางเอเอ
เออะไรเนี่ยกูอยู่เอเนี่ย
ก็เมื่อกี้มันจะเดินไปบีตัวเนี้ยแล้วมันก็มีอีกตัวหนึ่งมา
โอ้โห ช่วยด้วย
เอไปไป
เชมเจ็ด เชมเจ็ดด้วยนะ
สันหลบ สะดุดประตูอ่ะประตูหนัก
นายฆ่าตัวตายเลยนาย
ตาหน้าตาหน้าอยู่สีแดงกัน
ซันฟิล อ๋อ นายปิดฉากโดยการฆ่าโดยปังตอแล้วก็
ตาหน้าคนอยู่สีแดงนะ
อ่ะแล้ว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 ฟิ
โอ้ผมเป็นคนที่ตาย
สีแดง
วปังตอมาจากไหนอ่ะ
น้อยสุด
ไม่มีตัวละคร
แล้วก็คิวเยอะสุดนะ
เราก็ไม่มีเว้ยตัวละครสีแดง
นาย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 เอานายเอาปังตอมาจากไหนอ่ะ
ซื้อตั้งนานแล้ว
ซื้อแล้วซื้อมาได้ไงอ่ะ
วันแม่
ก็ซื้อไง
ก็นี่นี่มันสามบ้างนะ
ยามีไหมเอ่ย
ซื้อนะไม่ใช่
สามบ้าง
นี่มันบางตอนี่มันไม่ใช่บางตอธรรมดาไงมันเป็นบางตออะไรไทยดอกไม้อะ
ของกิจกรรม
อ๋อ อ่ะแล้วได้มาจากไหนอ่ะ
ตอนแม่มันแม่
ตอนวันแม่
วันแม่เอาวันเกิดกูนี่
อ้าว
กาก
นะจบอีกแล้วเหรอยังไม่ได้ค่าเลย
ไก่บว
ไก่จังวะ
ไกลเกิน
ไก่เกินรับไม่ได้
เฮ้ยเราให้มา
ใช้มีดบิน
โอ้
เราให้เขาวางปล่อยให้เขาวางระเบิดหน่อยไหม
ดีกว่า
เออปล่อยให้เขาวางระเบิดไหมเราก็อย่าบุกไปให้เขาวางระเบิดแต่กู
เออ
เออให้เขาวาง
นี่ไม่น่าจะไหวนะมีกูคนเดียวที่ตายวะ
กูเนี่ยบุกไปเลยว่ะไล่ด้วย
อ๋อเว้นเว้นด้วย เว้นเว้นเว้นเราเป็นคนกากเหมือนกันเว้นเราต้องเราต้องอยู่ด้วยกัน
เรื่องมีหน้ากากไดโนเสาร์เลยกูกลัว
เฮ้ยบอกว่า
หลบ
เฮ้ยมีไก่ด้วยอ่ะน่ากลัว
บอกให้เขาวางระเบิดบ้าง
มีไก่ด้วยอ่ะน่ากลัวจังเลย น่ากลัวจังเลย
ไอ้ด้วยไก่นี่สายเติม
หนีเนี่ย หนีเลยเนี่ย จะไก่หนีครับ
ไม่คู่กระดูก
ระวังมันวาง A ระวังมันวาง B ระวังมันวาง C ระวังมันวาง
โอ้นี่ไงเต็มเลย
B
นี่แน่
ตรงนี้มีสองตัวใครก็ได้มาดักเร็ว
ต้นไปฆ่ามันดิมันก็ไม่ได้วางระเบิดหรอก
นี่สั้นเต็มเลยเนี่ยสั้นเต็มเลยเนี่ย
ต้นต้น ต้นต้นมาลอยหลังเร็ว อยู่ยาวอยู่ยาวอยู่ยาวสองตัว
ไม่เลิก
เทเร็วเร็วเราเพ
คนที่เค
เร็ ว เรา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 เพเร็วเรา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 เพ
เอ็งไม่ค่อยเข้ากับบรรยากาศอ่ะ
เร็ ว
มีคนไปฐานเรา
เพลงน่ารักดีเนาะ
โอ้
ไม่น่าร้อง
อยู่สามแยก
มามาตั้งสติใหม่มา
เลย
มึงนั่นแหละ
ร้องไห้
มึงนั่นแหละไข่โปมึงนั่นแหละหมายความว่าไงวะ
อ๋อ ตอนนั้นแน่เลยที่กูไปสามแยกนะแล้วทางทางเข้าไปสามแยกอะล่ะ มันจะมี เนี่ยตรงตรงแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเว้นตามเข้ามานะเว้น
ขยันเติม
ฆ่าตัวนี้ก่อน
ขยันมีปืนดีแต่แม่งฆ่าไม่ไม่ค่อยได้เลยนะกู อ้าว นายมาได้ไม่มีแล้วเนี่ย
<laughs> มันไม่มีเลยสักตัว เดินมาจากด้านหลังเลยไม่เจอเลยสักตัวเดียว
เออถ้ามีทางนี้นี่ผม
อู้สามแยกเลยสามแยกเต็มเลย
สามแยกเต็มเลยแล้วมันก็เก็บหมดเลยเนี่ย
สามแยกเขาเพิ่งผ่าเอง
โอ้เหลือละเก้ายังจะรอดมาได้
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมันหลบอยู่เนี่ยแล้วมันโผล่หัวเข้ามา
โอ้ยเมาส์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 เป็นไรไม่รู้อะ
หมดแล้ว
เมาส์มันหมุนไปเองเอ้ย
ตายเลย
นี่ถ้าเหลือก็
ต้นต้นขออักได้ปะต้นขออักได้ปะ
ถ้าถ้าเมื่อกี้เว้นถ้า ถ้าเมื่อกี้เว้นตายนี่เงือบไปนะ
อะไรเหรออู
ขออักได้ปะต้นต้นขออักได้ปะ
ไม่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 
นะเราทำภารกิจอยู่นะ
ต้องเอาบาเลตมา
ผมผมผมบริจาคบาเลตครับใครจะเอาบาเลตครับเอาไปเลยครับอ่าผม
ต้นนะ
ผมไม่เอาครับ
บริจาคบาเลตแล้ว
โอ้ยแหลกโอ้ยแหลกอักอักเอามา
เย้ได้แล้วเย
โอ้เราไม่มีปืนใช้นี่โอเค
้ได้ เอาผมผมผมจะลองใช้อาร์คผมไม่มีอาร์คนี่ผมอุตส่าห์
เฮ้ยมายาวหน่อย
ภาษาอะไรวะ
มันมายาวอะ
เฮ้ยวันนี้ก็นึกถึงตอนด่านเว็บแมปเพชรฮันเตอร์เนี่ยที่มันใช้ปืนเอ่
โอ้อะไรเนี่ย ทำภารกิจอยู่
อ
ไม่เจอเลยสักตัว
ยี่สิบสามนะเป็นปืนไก่ๆน้อยๆ
ประธานประธานโหดแล้วให้เรา
โอ๊ย อะไร เสียบ
มันยิงไหนวะกูอยากลองยิงสักตัวว่ะ
เออ
ไม่ได้เล่นพีบีนานแล้ว
หัวผิด หัวต้องใหญ่ๆ
ไหนอะ เมื่อกี้มันเห็นวิ่งมา
โอ้ ยเต็มเลย
เออเว้นเว้นเว้น โดนลุมเล็กตัวหนึ่งเว้น
โหฆ่าไปสองเนี่ยโหดปะล่ะ โดนลุมสามฆ่าไปสองอะงอ
มาเชิญที่เอหน่อยดิต้นเหลือใช่ป่ะ
เฮ้ยตอนนี้อยู่ไอ้นี่อยู่สั้นอยู่สั้นอยู่สั้น
มันอยู่สั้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 น
สั้นเหรอ
เออ อยู่สั้นอะ เดินลงไปแท่นอะเดินไปแท่นกำลังเดินไป
นั่นไง
แท่นเอ
แท่นอยู่
เออรอเลยรอเลย
ทำอยู่
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแท่นแล้ว
อยู่ลงลงลงเอ
เออเออรอเลย
ลอยหลังเลยลอยหลังดิ โอ้โห
ลอยเลยลอยเลยเออเออ
ต้นทำได้ไงวะมึงใช้ปืนแล้วมึงยิงได้ไงเนี่ย
อย่ามาทกท่าได้ไง
อักได้ขออักนะตอนนี้ขอ
โคตรกากเลยแม่งใช้ปืนแล้วแหละกูไปชดนะเมื่อกี้เมื่อกี้กูไปชดนะ
ก็ดูถูกเลย
อักต้นขออักต้น
ต้องเอาปืนดีๆมาเลยมึงใช้ ปืนได้
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้กูกดปวดมายังวะ
อ้าวเฮ้ย
อ่า
ตาย
อยากเล่นบาเลต
ตายอย่างดักขนาด ทุกคนผมจะเสียสละให้คุณไปต้นฆ่าไป
ว่าอูอยากเล่นบาเลต
มันมันอยู่สั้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 นฐานเราอะเว้นจะเจอกันมันแล้วเนี่ย อ่าเว้นตายแล้วเนี่ยครับ
อ้าว
โอเคเนี่ยครับเหลือต้นคนเดียวเนี่ยครับอ่าเรามาเปิดเพลงต้นกันดีกว่า
แล้วปืนจะหลบ
ต้นตาย
อุ้ย
สไนแหละสไนแหละ
แม่งแม่งเพลงแม่งมาตอนต้นตายอะ
โอ้โห
เออ
<laughs> เล่นมาได้ตกจังหวะมาก
เมื่อกี้สไนอะไรเหรอ
อีกแล้วเหรอสั้นฐานเราอีกแล้วเหรอ
ตัวที่ใช้อาร์กอะตัวเดิม
ไม่เห็นมีเลย
ไม่เห็นมึงบอกเลยแม่งมาตรงแท่นเนี่ยแล้วกูยิงไม่โดนสักนัด
ไม่อ๋อไม่รู้เลยอ่ะ
เฮ้ยมีตรงสั้นตัว
ไม่หรอกแม่งต้องมาทางนี้แน่นอน
ชั้นสอง ชั้นสอง
กำลังจะไปหาเราอีกหนึ่งตัว
สั้นสองนี่หมายความว่าไงครับ เดดีเด เดเดเดต้นเราจะไปหาดาเราจะปรึกษากัน
มายาวมายาว
อ่า
ยาวมีตัว
มาช่วยแล้ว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  ไหนวะ
เดี๋ยวดูให้
กูมาช่วยหรือกูมาตายวะ
ไม่รู้อ่ะเห็นในชุดดำอ่ะเห็นในชุดดำตัว
อ๋อดาวอยู่ยาวอยู่ยาว
เรา
ลงอยู่สามแยก
ตอนนี้คือกำลังไปเอ
ตัวหนึ่งอยู่เอ อยู่เอตัวหนึ่งแล้วก็อยู่
รีบไปเถอะ
สั้น
บีอยู่เอ
อยู่แทนอยู่แทนอยู่แทนตัวหนึ่ง L อยู่แทนนะ L อะ L อะไอ
ต้นเดินไปดิบาเลตต้องนำหน้าเว้ย
ไอตัวหนึ่งอยู่ยาวอยู่ยาวอยู่ยาวอยู่ไปยาวอะ
โอ้โหระเบิด
ลงมาสามแยกแล้วลงมาสามแยกแล้วลงมาสามแยกแล้ว
รู้นี้
ทำไงดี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 
ว่าบาเลตเล่นไหม
กูขอบาเลตได้ไหมต้น
เออไอตัวหนึ่ง L L อยู่ข้างบน
ได้ได้ได้
L อยู่ B เออไอตัวหนึ่งไปสั้นแล้ว มันมันจะเดิน
ไปสั้นแล้วใช่ไหม
อ่ะ
ไปอ้อม
ไม่ไม่กลัวละ
โอเคงั้นงั้นเอาต้นต้นไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะดักหลังเองแม่งเดินมาใช่ไหม มึงกล้าเดินมากูก็กล้ายิงนะมึง
มีคนนึงมาจากบีอยู่
มันกำลังไปอยู่ ตอนนี้ใกล้จะถึงฐานแล้วแหละ
โอเคโอเคต้นไปก่อนเลย
อยู่ในห้องโถงที่มีแท่นหนึ่งอัน
โอเค
อยู่ในห้องเราแล้ว
ไม่โดนว่ะเมื่อกี้เมื่อกี้โดนปะไม่แน่ใจ ไม่โดนหรอก
ไม่โดน ไม่โดนไม่โดนนี่เขาเรียกว่ายิงเตือนเว้ย
เออเรียกยิงโอ๊ย
อ้าวยิงเตือน
โอเว่นครับ
เรียกยิงเตือน
เป็นไงล่ะยิงเตือน
อ๋อยิงเตือนกูตายเนี่ยเป็นสัญญาณที่เรียกว่าต้นตายเนี่ย
เตอ เอายาวยาวยาวอยู่ยาว
โอ้ย
แคนดี้เคน ยัง
เดี๋ยวต้องลองดูก่อนไง
มาได้จังหวะ
เราไม่น่าแพ้ เล
โอเคมาแล้วถึงจังหวัดแล้วล่ะ
ย
ฮะ
เนี่ยโคตรเท่
อะไรวะ จะเปิดเพลงทำไมเนี่ย
โคตรเท่โคตรเท่ตบ
โอ๊ยตกใจ
อุ้ย
ตกใจอ่ะ กูยิงพวกมองเป็นนัดหนึ่ง
มาเป็นหมู่คณะเลย
เป็นสัญญาณการเตือน
เขาเรียกว่าหมาหมู่เว้ย
มายาวเลยจ้าหูจ้า
แต่ตอนนี้กูไปแล้ว
เออ
แต่ตอนนี้ผมไปแล้วนะครับ
อะไรตายอีกแล้ว
เก็บไปสอง
ฮะ
ไปตะลอนหาดีกว่า
อืม
อีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยตัวนึงอยู่ยาวตัวนึงอยู่ยาว
เกลียด
จริงดิ
เออ
เอออยู่ยาวตัวหนึ่ง
เวอร์อะไรล่ะ
นี่ถือบางตออยู่
ยาวเลยป่ะ
ยาวยาวยาว
ยังไงก็ต้องตอนเช้ามันก็ต้องอาบเลย
แล้วก็ถือคลิปคลิปคู่
Bomb has been planted.
เอาจะมาวางบีโดเวนโด
เฮ้ยยาไม่มีแล้ว
อยู่เออยู่เอ
ไก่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 
อ้าวไม่หนีเลย
ไก่
กูไม่มีส่วนร่วมในการแข่งขันครั้งนี้กูได้แค่แค่แค่ตัวเดียว
เราฆ่าสามตัวเลยอ่ะเมื่อกี้อะ
กูโยนปืนเล่นและโยนพกบอมด้วยกูใช้แค่มีด ศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย ใช้แค่มีดก็พอ
เว้น
ใครทิ้ง
เมา เมานี่ดิอักเนี่ย
บอมเนี่ย
โอ้โห
ต้องลองไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
มันโดนระเบิดตัวเองโอ้โหทำไมมัน
อะเว้นไม่เอาอักเหรอ
โอ้ย
เขาซ้ำกำซัดขนาดนี้
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
เว้นแม่งไม่เอาอักว่ะ
ไม่เอา
อูไปเก็บอักมาแล้วอูเล่นดีๆ
เฮ้ย ผัดหมูอยู่
โอ้ หลัง
ระเบิดหลัง
หลังหลัง
หลังหลัง อาร์ จี เอส แอล อยู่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 ชั้นฐานเราอะอยู่
หลังอาร์คจี เอส แอล
หลังอักหลังอัก
ชั้นอะข้างหลังอะ อือ
ตายตายนี่เห็นถึงอนาคต
เอ
นายนายที่เดิน
เลยอะ
ออ่
เออกูนั่งแล้ว
นาย
า
กูนั่งเล่นแล้ว
ที่นายเดินมาอย่างโง่ตายโง่เมื่อกี้
เดินอย่างโง่ตายก็อย่างโง่
เออโคตรโง่เลย
ตายอย่างโง่เลย มาแล้ว
เล่น
เออ ดูดิดูดิ
อย่างโง่อะ
ทำไมมึงไม่โดนกูล่ะ
ทำอะไรอะ
นั่ง
ทำอะไรทำไมไม่ใช้ปืน
อยู่บีอยู่บีหนึ่งอยู่บีหนึ่งตัว
Bomb.
นั่งนั่งนั่ง
ไม่ใช้ปืน
ไอ้ตั้งได้แหละหนึ่งตัว
นั่งปล่อยมีด มันโง่ให้มันมันมันโง่
ตอนนี้อยู่ห้องเอ
แม่งโง่ถือแฟงเบดรูปงูแม่งเดินเล่นว่ะ
อยู่
อยู่
ไป
เฮ้ย
ไหนวะ
ทางบีบัก
มีคนกำลังมา
มันเดินแล้วมันเดินมันเดิน
ไปทาง
จากเอต้น
มันกลางกลาง
บีบัก
ดักเลย
กลางกลางกลาง
ไปทางบีบักไป
มันมัน
กลาง
ทางบีบัก
มาจากเอ
มีบักมีบัก อ้อสะดุดล้มตายเลย
เรียบร้อย
เออ
แม่งไม่ใส่เลือดสูงแล้วแม่งสะดุดสะดุดสะดุด
กูจะบอกว่านาบีมันทะลึ่ง
สะดวก
สะมันบายเอ๊ะไม่ใช่
ไอ้แล้วแล้วสะดุดไอ้นี่
หลัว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  สะดุดหลัวสะดุดหลัวแม่งกระโดดขึ้นไปแล้วกระโดดลงมาตายอ่ะ
เรามาเป็นทีม
สะดุดสะดุดเหลาสะดุดเหลาเหลาพิง
เห็นปะ ใช่แล้วเนี่ยครับ ขอใช้เบรกสักตาเถอะต้น
แล้ว
ได้ข่าวว่าหลายตาแล้วนะครับ
อู้ขอบคุณมากเว้นถ้าเกิดเว้นไม่ช่วยนี่กูตายเนี่ย
เออถ้าถ้าถ้าเว้นไม่ช่วยนี่
ระวังหลังเลยนะหลัง
ถ้าเว้นไม่ช่วยนี่พี่จะดีใจมากเลยนะให้ต้นตายเนี่ย
เอา
<laughs>
เอาว่าถ้าต้นตายแล้วครั้งหนึ่งแล้วพวกเราจะไหวปะ
ไอ้บังเดี๋ยวดู หลังมีบัง
อะไรอีกเนี่ย
โอ้เมื่อเมื่อกี้จริงว่าโดนว่ะ
โง่อีกแล้ว
โชคดีเป็นบ้า ยิงมั่วโดน
มันอยู่ไหน
ที่ลึกคือกูตามต้นแล้วแม่งดวงดีชิบหาย
นี่นายดูดิมันอยู่ไหนนาย
เฮ้ยมันมาจากหลังมันมาหลัง
สวัสดีครับอามาหลังเหรอ ผมนี่ผมนี่กลัวเลยอ้าวทุกคนทำไมมันนั่ง
เออ
สาม
ตรง
มันกำลังไปบีมันไปบี
มันยิงทีเดียวแค่ช็อตหมดเลย
มันไปบี แล้วมันก็ลงไปแท่น
เอง ไปเองแน่
<laughs>
โอเคเริ่มถนัดแล้ว
แล้วบอกไปบี
ก็ไปบีแล้วมันลงแท่นไง
ก็นี่ไง งั้นเนี่ยบีแท่นไงบีแท่น
อะไรเขาเรียกว่าสามแยกนะนาย
เขาเรียกว่าสามสามแยกไฟแดงผ่าเป็ด
เออช่างแม่ง เออช่างแม่งไม่รู้จัก
สบรู้จัก
<laughs>
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเว้นเว้นเว้นไปฆ่า
<laughs>
มาหลังแน่เลยมาหลัง
เว้นเว้นไปฆ่าเลย ว่ามันอาจจะไม่ได้มาหลังก็ได้นะ
นั่นมาหลังปะ
ไอ้แกะไปละ
มา
ดื่มน้ำ
มาไหนนาย นายไปไหนแก
โอ้ผมยิงอะไรของผมเนี่ย
ไอ้ดูให้ด้วยอยู่ไหน นาย
การฆ่าครั้งแรกนี่ก็เป็นการฆ่าแบบอัปมงคลใช้พกบอม
นาย นายมาอยู่ไหนนาย
อุ้ย
พี่นายมีอยู่ไหนพี่นาย
รีบวางก่อน
วางเลย
Bomb has been planted.
โอ้ย
ต้นครับ ทุกคนครับ
โดนหลอยอ่ะโดนหลอยอ่ะอยู่บีบักบีบัก
ช่วยผมด้วยต้นมาเร็วต้นมาเร็วต้นมาเร็ว
มีบั๊กเหรอ
เฮ้ยดูดูเน็ตฝั่งมันแต่ละคนดิดูเน็ตฝั่งมันแต่ละคนดิ
ต้น อ๋อต้นเขาตายแล้วอะ
โอ้โห
เฮ้ยดูเน็ตฝั่งมันแต่ละคนดิ
ต้นต้นมันตะกู้แล้วต้นน่าเสียดายเราแพ้แล้วแหละ
นี่
ไปอ่ะ
เฮ้ยทุกคนดูเน็ตฝั่งมันแต่ละคนดิ
แพ้แล้ว รีบๆไปแล้วเออ ปลาไปไหนเนี่ย
อากูไม่ตาย
โดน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  เงือบเงือบอ้าวระเบิด
โดนยังโดนอะยัง
ราคาหนึ่ง หกเอ
ยังโดน
เฮ้ยทุกคน
อ
Red team win.
เมื่อกี้เน็ตมันแบบสามขีดหนึ่งขีดแล้วก็สามขีดอะ
แล้วใครเข้ามา
หรอ โธ่
มีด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 
โอเคเรียบ
เอ้ย อิ่ม
เออนี่นี่ส่งคอ
มีเลยมีเลย
เฮ้ย
ครับมีใช่ไหม
มีสังเคราะห์แสงเว้ยมีสังเคราะห์แสง
ได้นะครับ อันนี้เราก็มา เล่นไก่ๆกันนะครับวันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ก็เอ้ยวันนี้ก็หลายครั้งวะ
วันนี้ก็ลาก่อน <laughs>
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับอยากเล่นเกมอะไรก็บอกนะบ๊ายบาย